เบนซ์ พรชิตาผู้ที่มีความเป็นมิตรและเป็นกันเองทำให้เราได้เห็นว่าความรักและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณมีความสำคัญมากเพียงใด ในชีวิตของเธอที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งเป็นความภาคภูมิใจและความเป็นบุญที่ไม่มีอะไรเทียบได้ เบนซ์ พรชิตาได้แชร์ภาพเก่าที่มีความหมายสำคัญกับครอบครัวเธอซึ่งเป็นรูปถ่ายจากงานเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยที่เธอได้เคยเป็นผู้เดินแฟชั่นแสดงงานในฐานะที่ได้รับเกียรติถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งภาพนี้เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเธอและเธอได้ตั้งเอาไว้ในบ้านเสมอเพื่อจดจำความรักและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างตลอดไป เป็นบุญมากที่ในชีวิตนี้ได้เคยถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งเธอได้เผยความรู้สึกของเธออย่างอบอุ่นและเธอยังบอกเล่าเกี่ยวกับความปลื้มปีติที่ได้รับเกียรติถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งในชีวิต แต่ที่น่าสนใจคือพระมหากรุณาธิคุณได้ทรงส่งเสริม และสนับสนุนการใช้ผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายซึ่งเป็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจและมีความหมายมากเพียงใดทำให้เราสามารถเห็นถึงความรักและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณของเบนซ์ พรชิตาและครอบครัวอย่างชัดเจน และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือความรักและความนับถือของเบนซ์ พรชิตาและครอบครัวต่อพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับการแชร์และคอมเมนต์จากแฟนคลับจำนวนมากทุกคนร่วมแสดงความอาลัยและชื่นชมในความภาคภูมิใจของเธอที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งและได้รับความสนับสนุนจากพระมหากรุณาธิคุณในการส่งเสริมผ้าไทย นี่เป็นความรักและความนับถือที่ไม่มีอะไรเทียบได้ทำให้เราได้เห็นว่าความรักและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณมีความสำคัญมากเพียงใดและเป็นความภาคภูมิใจที่เบนซ์ พรชิตาและครอบครัวได้รับมาในชีวิต คุณคิดอย่างไรกับความรักและความนับถือของเบนซ์ พรชิตาและครอบครัวต่อพระมหากรุณาธิคุณคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับความสำคัญของการสนับสนุนผ้าไทยมีความคิดเห็นอย่างไรกับความรักและความนับถือของคนไทยต่อพระมหากรุณาธิคุณชวนคุณทุกคนเข้ามาพูดคุยและแบ่งปันเหตุผลในการคิดเห็นอย่างเปิดเผยในกลุ่มนี้